ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ คำเตือนเพื่ออรรถรสในการรับชม คลิปนี้จะมีการใช้คำหยาบค่อนข้างมาก ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ The End of Effing World โลกมันห่วยช่วยไม่ได้ เรื่องราวความรักสุดพิลึกทุกอย่างเริ่มต้นที่เจมส์เด็กหนุ่มอายุ สิบเจ็ด ปี ที่รู้ตัวเองว่าเขาเป็นโรคจิตโรคจิตขนาดไหนงั้นหรอ ก็ขนาดเกิดมาเจมส์ไม่เคยหัวเราะเลยสักครั้ง แถมยังเคยเอามือจุ่มลงในเตาทอด เพื่ออยากรู้สึกว่าความเจ็บมันเป็นเช่นไร แล้วกิจกรรมโปรดที่เขาทำก็คือการฆ่าสัตว์ต่างๆ อาทิเช่นแมวและกระต่าย เป้าหมายของเขาในวัย สิบเจ็ด ปี คืออยากจะฆ่าสัตว์อะไรที่ใหญ่มากกว่านั้น ยกตัวอย่างเช่นมนุษย์ ฉากตัดมาที่อาริซาหญิงสาวในวัย สิบเจ็ด เช่นเดียวกับเจมส์ เธอที่อยู่ในบ้านหลังใหญ่กับผัวใหม่ของแม่ที่มีชื่อว่าโทนี่ โดยไอหมอนี่มันก็หื่นแบบสุดๆ ถึงขนาดบอกให้อาริซาเปลี่ยนเสื้อในได้แล้วนะ ส่วนเรื่องของเธอคืออาริซาไม่ได้เจอพ่อมาตั้งแต่ แปด ขวบ แต่พ่อของเธอก็ยังส่งการ์ดวันเกิดมาให้ทุกปี แล้วอีกเรื่องที่ทำให้เธอโคตรเบื่อโลกใบนี้ นั่นก็คือสังคมก้มหน้าที่แย่ถึงขนาดนั่งโต๊ะเดียวกัน แต่เพื่อนดันส่งข้อความมาแทนที่จะพูด อาริซ่าเลยแผงฤทธิ์ขว้างโทรศัพท์แม่งมันต่อหน้าอีพวกเวรนี่มันซะเลย แล้วเธอก็ได้เดินสวยๆมาหาเจมส์และนี่เองก็เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองคนได้พบกัน แล้วอย่าไปคิดว่าอาริซ่าจะทักทายดีๆ เพราะเธอกลับเดินตรงเข้าไปด่าเจมส์ว่าเจมส์มันเล่นสเก็ตบอร์ดได้กากมากหลังเลิกเรียนวันนั้น เจมส์เลยมานั่งรออาริซ่ากลับบ้าน แล้วทั้งคู่ก็ได้ตกลงเป็นแฟนกัน ซึ่งอันที่จริงเจมส์มันอยากจะฆ่าอาริซ่าต่างหาก ส่วนอาริซ่าก็เบื่อๆเลยลองคบกับคนแปลกๆอย่างเจมส์ดู จากนั้นทั้งสองคนจะมาเดทกันในร้านอาหาร อาริซ่าเลยโชว์ skill ปากหมาระดับสิบ สั่ง banana split โคตรพ่อ พร้อมกับเพิ่มโคตรแม่เชอรี่ด้านบน พนักงานที่ได้ยินถึงกับอึ้ง แต่มันก็ยังไม่จบ เพราะเธอยังด่าพนักงานเสิร์ฟว่าอีแก่อีกด้วย เล่นเอาเจมส์ที่ว่าแน่ถึงกับนิ่งเป็นหิน ระหว่างทางที่กลับบ้าน อาริซ่าจะพูดบ่นมาตลอดทางว่าเมืองนี้แม่งโคตรจะน่าเบื่อ ไปบ้านนายกันดีกว่าพอมาถึงบ้านเจมส์เธอก็ยังบ่นไม่เลิก บ้านหาอะไรพิลึกสุดๆหน้าต่างโคตรจะเยอะ พอมานั่งเล่นที่มานั่ง อาริซ่าถึงกับเปิดก่อนเอามือวางลงที่ขาของเจมส์ เธอคงเป็นพวกบ้าเซ็กแบบสุดๆ จากนั้นไม่นานพ่อของเจมส์จะกลับมาที่บ้าน เขาดูตื่นเต้นมากๆ เพราะคิดว่าไอเจมส์มันจะเป็นเกย์ไปซะแล้ว แต่อันที่จริงเจมส์ช่วยตัวเองสัปดาห์ละครั้งเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ หลังคุยกับพ่อแล้วเสร็จอาริซ่าจะถามเจมส์ไปว่า นายเคยลงลิ้นให้กับผู้หญิงไหม เจมส์เลยโชว์เก่าบอกว่าใช่ฉันเคย อาริซ่าจึงบอกว่างั้นพรุ่งนี้นายทำให้ฉันนะ สิบเอ็ดโมงเช้าไว้เจอกัน แต่พอเช้าวันต่อมานี่มันก็ใกล้จะเที่ยงแล้ว เจมส์นั่งเล่นมีดรอตั้งแต่ สิบโมง แต่อาริซ่าก็ยังไม่มาสักที ตัดมาที่อาริซาโดยสาเหตุที่เธอยังมาไม่ได้นั่นก็เป็นเพราะว่าอาริซาต้องคอยอยู่ร่วมงานเลี้ยงของแม่ที่บ้าน แต่ที่อาริซาจะไม่ทนอีกต่อไปก็คือไอห่าโทนี่ ที่แม่งดันเอาเหล้ามาให้อาริซากิน แล้วบอกอาริซาว่าถ้าแกเบื่อมากนัก แกก็ออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ ไม่นานหลังจากนั้นอาริซาจะมาหาเจมส์พอเข้ามาในบ้าน เธอถอดเสื้อผ้าออกอย่างไว โชว์ให้เห็นบาร์สีแดงเข้มตัดกับเนื้อสีขาวๆ แต่ทว่าเจมส์หาสนเรื่องเพศไม่ เขาสนแต่จะหยิบมีดมาแทงอาริซายังไงดี แต่ทว่าทันใดนั้นอาริซาจะพูดผงขึ้นมา ไปจากเมืองนี้กันดีกว่า นายมีรถนี่ เจมส์ตอบตกลงทันที เพราะว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะฆ่าเธอพอออกมานอกบ้าน เจมส์เลยง้างหมัดตันหน้าพ่อตัวเองเต็มๆ ซึ่งอันที่จริงเขาอยากจะทำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว และทั้งสองวัยรุ่นจึงได้ออกเดินทางร่วมกัน โดยใช้รถของพ่อเจมส์ที่ขโมยมา ฉากตัดมาที่บนรถ อาริซาเธอจะมีอาการดีดแบบสุดๆ ชวนเจมส์มาเล่นเลเซอร์คิว แต่บักเจมส์นี่กลับตายด้านไม่มีความสุขเลยสักนิด จากนั้นทั้งสองคนจะมากินข้าวด้วยกันในร้านอาหาร แต่พอเช็คบิล ปรากฏว่าสองคนนี้จะถังแตกไม่เหลือตังค์เลยสักบาท อาริซาเลยบอกว่าอย่าคิดมากเลยนะพ่อฉันสอนมาว่าแฟรนไชส์ขโมยได้ไม่ตาย พวกมันรวยกันอยู่แล้วล่ะ สุดยอดจริงๆเลยเธอคนนี้ เจมส์ที่ได้ยินเลยโชว์ห้าวลุกออกจากโต๊ะ แล้วรีบวิ่งมาขึ้นรถ พอขับออกมาอาริซาตอนนี้จะดูเสี้ยนแบบสุดๆ ที่เธอเห็นเจมส์กล้าชักดาบร้านอาหาร เธอเลยบอกให้เจมส์ถอดเสื้อออกสิ เราจะทำมันทั้งๆที่เธอขับรถนี่แหละ เจมส์ที่อยากตามใจอาริซาเลยยอมทำตาม แล้วเสื้อที่ถอดดันมาบังตา ส่งผลให้รถพุ่งเสียบต้นไม้เต็มๆ อาริซาหัวเราะชอบอกชอบใจสุดๆ แต่เจมส์นี่สีเครียดมากๆ รถคันนี้คงเป็นของที่พ่อซื้อแพงที่สุดในชีวิตเลยละมั้ง แต่ทั้งสองคนก็ยังโชคดีมากที่ลงมาเร็ว ไม่งั้นคงโดนย่างสดตายไปแล้ว จากนั้นทั้งสองคนจะเริ่มออกเดินเท้ากันต่อ ลุยเข้าไปในป่าแบบไม่มีจุดหมาย พอออกมายังถนนหลักได้ เจมส์ที่ไม่มีเสื้อใส่จะออกมาโบกรถ ทันใดนั้นจะมีตาลุงจมูกโด่งจอดรถรับทั้งคู่ ซึ่งอันที่จริงเจมส์เป็นคนที่อัธยาศัยดีมากๆ เขาคุยเล่นกับลุงได้เป็นอย่างดี ตาลุงเลยให้เสื้อมาใส่ แต่ยายอาริซ่านี่สิ พูดมาแต่ละคำผมนี่อยากจะตบคว่ำ อาทิเช่น รถลุงนี่เหม็นกลิ่นเท้าจัง แต่ก็ยังดีที่ลุงเขาไม่ถือสาอะไร ไม่นานหลังจากนั้น คุณลุงจะพาทั้งคู่มากินข้าวในร้านอาหาร อาริซ่านี่ก็ยังกวนตีนไม่เลิก เธอเห็นรูปถ่ายครอบครัวของตาลุง แล้วดันบอกว่านี่ลูกคุณหรอ หน้าตายังกับตัวตุน เจมไม่เห็นด้วย เพราะมันไม่ควรจะพูดแบบนั้น อาริซ่าเลยอารมณ์เสียลุกออกจากโต๊ะไป จากนั้นเจมจะขอตัวไปเข้าห้องน้ำ คุณลุงเลยขอไปด้วย ด้านอลิซาที่อยู่ด้านนอกเธอคิดจะเข้ามาขอโทษตาลุงที่พูดอะไรแย่ๆออกไปแต่พอกลับเข้ามาทั้งสองคนก็ไม่อยู่แล้วตัดมาที่ห้องน้ำตาลุงสงสัยหวังจะแอมเจมแน่ๆเพราะในขณะที่ทั้งสองคนกำลังยืนฉี่เขาจะขยับเข้ามาใกล้ๆชะโงกดูหนอนน้อยของเจมแล้วก็ได้หยิบมือของเจมมาจับหนอนของตนไอ้บ้าเจมนี่ก็ไม่ขัดขืนอะไรทั้งนั้นอลิซาที่เดินเข้ามาเลยถามว่านี่ทำอะไรกันเจมแกเป็นเกย์งั้นหรอเจมปฏิเสธเสียงแข็งว่าเปล่าแต่ลุงเห็นท่าไม่ดีเลยรีบจะชิ่งแต่อลิซาก็ไม่ยอมให้ไปแล้วบอกให้ไอ้แก่ส่งกระเป๋าเงินมาไม่งั้นเธอจะไปแจ้งตำรวจแต่ลุงเขาก็กลัวโดนจับเลยยอมส่งกระเป๋าเงินให้กับอลิซา ฉากตัดมาที่โรงแรมอลิซาจะมาเปิดห้องเดี่ยวพักกับเจมพนักงานต้อนรับมองทั้งสองคนแบบไม่แน่ใจนี่มันเด็กนี่นาแต่เธอก็ยอมเอากุญแจให้ พอเข้ามาในห้องอลิซาจะบอกเจมให้เปิดหนังโป๊ให้ดูหน่อยแต่กลายเป็นว่าอลิซาจะลุกไปแอบร้องไห้ในห้องน้ำส่วนเจมพอเห็นว่าเธอเข้าไปห้องน้ำเขาจึงหยิบมีดขึ้นมาเตรียมพร้อมจะแทงแต่พอได้ยินเสียงอลิซาร้องไห้เขาเลยวางมีดลง จากนั้นอลิซาจะออกมาโทรหาแม่แต่คนที่รับกลับเป็นโทนี่มันบอกว่าแม่ของเธอไม่อยากจะคุยด้วยอีแม่นี่ก็หลงผัวใหม่ซะเหลือเกินจนไม่กล้าที่จะขาดทั้งๆที่เธอเป็นห่วงอลิซาแทบจะตายอยู่แล้วอลิซาเลยหยิบที่อยู่ของพ่อแท้ๆขึ้นมาแล้วเข้าไปชวนเจมว่าเราไปหาพ่อของฉันกันดีกว่าเจมก็เอาด้วยเพราะเขายังคงต้องการจะฆ่าอลิซาให้ได้ ขณะเดียวกันพ่อของเจมตอนนี้เขาจะทนไม่ไหวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรหาตำรวจแล้ว เช้าวันต่อมาทั้งคู่จะมาเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมอลิซาควักเงินออกมาเป็นปึกๆพนักงานเลยแซวว่าเงินเยอะจังเลยนะเธอจึงบอกพนักงานไปว่าปล้นแบงก์มาน่ะ จากนั้นทั้งสองคนจะออกเดินเท้ากันต่อเจมเลยงงว่าทำไมเราไม่เอาเงินนั่งรถไฟไปหาพ่อเธอเลยล่ะแป๊บเดียวก็ถึงแล้วแต่อาริซ่ายังไม่อยากจะไปเราควรหาที่พักกันก่อนไม่นานนักทั้งสองคนจะมาเจอกับบ้านหลังหนึ่งที่ดูแล้วไม่มีใครอยู่แน่ๆเพราะฝุ่นมันจับหนาเตอะทั้งบ้านจดหมายในตู้ก็เต็มเจมพยายามบอกว่าอย่าเลยมันไม่ดีหรอกแต่อาริซ่าก็ไม่สนเธอหยิบก้อนหินขว้างประตูแล้วพากันเข้ามาข้างในทั้งสองคนเดินสำรวจรอบๆบ้านจนรู้ว่าเจ้าของบ้านเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยแต่มีหรออาริซ่าจะสนแล้วทั้งคู่ก็ได้มานั่งกินไวน์กันอย่างชิวๆริมสระน้ำพอกินเสร็จอาริซ่าก็เล่นโยนจานลงไปในสระน้ำมันซะเลย จบจากไวน์ก็มาต่อกันที่เหล้าวอสกาอาริซ่าดูเป็นตัวของตัวเองสุดๆเธอมีความสุขมากกับการเต้นไอ้เจมนี่อันที่จริงก็ไม่อยากจะเต้นแต่เขาก็ต้องยอมลุกขึ้นไป dance กับเธอไปไปมามาเจมดัน dance มันกว่าอาริซ่าซะอีกอาริซ่ามองหน้าเจมแล้วเริ่มมีอารมณ์แต่ขืนรอให้เจมเปิดก่อนเธอคงไม่โดนสักทีแน่อาริซ่าถกกางเกงเจมออกแล้วเริ่มลงมือทำแต่บักเจมกลับเบรกเธอไว้ อาริซาโคตรจะโมโห คนอุตส่าห์ทำให้ สรุปแล้วนายรู้สึกอะไรบ้างไหมเนี่ย พอพูดจบอาริซาก็ลุกหนีออกไปจากบ้าน จากนั้นไม่นานเจมส์จะรู้สึกผิดนิดๆ เขาจะนึกย้อนกลับไปตอนที่ยังเป็นเด็ก เจมส์เป็นคนไร้ความรู้สึกมานานแล้ว โดยตรงนี้หนังจะค่อยๆอธิบายเราไปเองว่า เพราะอะไรเจมส์ถึงได้เป็นแบบนี้ กลับมาที่หนัง เจมส์จะไปเด็ดดอกไม้แล้วไปหยิบแจกันในตู้เก็บของเพื่อไปง้ออาริซาแต่ที่เจมส์ไม่เห็นเลยก็คือ ในตู้มันมีน้ำยาฟอกขาวอยู่เยอะมากๆ เยอะจนเรียกได้ว่าผิดปกติแล้วล่ะ โดยน้ำยาเหล่านี้ใช้ทำความสะอาดคราบเลือดนั่นเอง บ้านหลังนี้มันเริ่มแปลกๆแล้วล่ะ ส่วนด้านอาริซาจะมาเจอชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโทเฟอร์ ทั้งสองคนคุยกันแค่ไม่กี่คำ อาริซาเกิดถูกใจเขาขึ้นมาเลยลากกลับมาที่บ้าน เจมส์ที่รอเอาดอกไม้ให้เพื่อที่จะขอโทษ เขาก็ทำได้เพียงแค่ยืนอึ้ง มองดูอาริซาควงหนุ่มคนใหม่ขึ้นไปจัดบนห้อง ส่วนเจมส์ตอนนี้จะเริ่มรู้สึกเสียใจบ้างแล้ว จากนั้นเขาจะมาเจอของในลิ้นชัก พอเปิดออกมาดูเจมส์แทบจะช็อก มันเป็นรูปถ่ายการทำร้ายร่างกายหญิงสาวจำนวนมาก แถมยังมีคลิปวิดีโอการกระทำถูกบันทึกเอาไว้ด้วย นี่มันบ้านฆาตกรเลยชัดๆ ขณะเดียวกันอาริซาที่กำลังนัวกับโทเฟอร์เธอจะเบื่อแล้ว เลยไล่ให้เขากลับไปซะ โทเฟอร์โคตรจะงงนี่มันบ้าอะไรกันวะ หลอกให้อยากแล้วมาทำกันแบบนี้หลังจากโทเฟอร์ออกไปจากบ้าน เจมส์จะขึ้นมาหาอาริซาที่หลับไปแล้ว เขามองดูเธอด้วยแววตาที่แสนอบอุ่น แล้วลงไปนอนข้างๆเตียงคอยจับมือเธอไว้ แต่ทันใดนั้นความชิบหายก็มาเยือน เมื่อเจ้าของบ้านตัวจริงกลับมา เจมส์ได้ยินเสียงคนเปิดประตู เขาจึงรีบมุดไปหลบอยู่ใต้เตียง ทันใดนั้นเจ้าของบ้านจะขึ้นมาเจอกับอาริซาเขาเปิดไฟหัวเตียงทำให้เห็นเด็กสาววัยสิบเจ็ดนอนอยู่ อาริซาตกใจกรีดร้องแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร เขากระโดดเข้ามาจะปล้ำเธอ อาริซาขัดขืนเต็มที่ แต่ทันใดนั้นเจมส์จะลุกออกมาจากใต้เตียง แล้วแทงมีดเข้าคอมันเลือดกระฉูดลงไปนอนตายบนพื้นอย่างเงียบสงบหลังจากตั้งสติได้ อาริซาจะบอกให้เจมส์ช่วยกันยกเขาเอาไปทิ้งดีกว่า แต่ไอหมอนี่มันดันตัวหนักเป็นบ้า เจมส์เลยสติแตกทำอะไรไม่ถูก แต่อาริซานี่กลับใจเย็นแบบสุดๆ แล้วบอกให้เจมส์ไปเอาน้ำยาฟอกขาวมา ช่วยกันเก็บร่องรอยทุกอย่างที่มันจะสาวมายังพวกเราได้ จากนั้นเจมส์จะเอารูปถ่ายกับวิดีโอที่เขาเจอมาให้กับอาริซาดู พออาริซาเห็นเลยบอกให้เจมส์วางรูปพวกนี้รอบๆตัวมันซะ แล้วเราไปจากที่นี่กัน แต่ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะลืมอะไรบางอย่างที่ตกอยู่ใต้เตียง จากนั้นทั้งคู่จะขนเสื้อผ้าออกไปเผานอกบ้านเพื่อทำลายหลักฐาน แล้วพากันออกเดินเท้าตรงไปหาพ่อของอาริซา ไม่นานนักพวกเขาจะมาถึงยังสถานีรถไฟ ในหัวของอาริซาตอนนี้ก็กลัวไปหมด เธอกลัวว่าจะมีใครจำตัวเองได้ เลยชวนเจมมาแปลงโฉมกันดีกว่า โดยอาริซาทำสีผมใหม่เป็นสีบลอนด์ แต่เจมนี่ดูแทบไม่ต่างจากเดิม ก็แค่เปลี่ยนเสื้อผ้าก็แค่นั้น กลับมาที่บ้านของศาสตราจารย์ แม่ของเขาจะมาเจอกับศพของลูกชาย หลังจากนั้นไม่นานตำรวจนักสืบจะเข้ามาตรวจสอบ เพียงแต่รูปถ่ายรอบๆตัวที่เจมวางเอาไว้มันได้หายไปหมด แม่ของด็อกเตอร์เล่นเผาทิ้งไม่มีเหลือ ส่วนตำรวจจะมาเจอกับกระเป๋าเงินของโทเฟอร์ ไอคนที่อาริซ่าลากตัวกลับมานอนด้วย และนี่เองก็ทำให้ตำรวจรู้ถึงตัวผู้ต้องสงสัยที่มีชื่อว่าอาริซ่า แล้วที่พีคเลยก็คือโทเฟอร์มันดันจำชื่อของเจมส์ได้อีก งานนี้ทั้งสองคนซวยแล้วล่ะ ฉากต่อมาตัดมาที่ร้านอาหาร เจมส์กับอาริซ่าจะมาแวะกินข้าวกันสักหน่อย แต่ดูเหมือนว่าอาริซ่าจะทำใจไม่ได้ ที่เธอต้องอยู่แบบนี้กับเจมส์ต่อไป เธอจึงหนีออกไปทางด้านหลังร้าน ทิ้งเจมส์ไว้ให้อยู่คนเดียว เจมส์ที่รู้ตัวว่าอาริซ่าทิ้งเขาไปแล้ว เขาจึงเดินเข้าไปจ้างพวกวัยรุ่นให้มาต่อยตัวเอง และลุกขึ้นไปโทรหาตำรวจเพื่อแจ้งเหตุฆาตกรรม ฉากย้อนอดีตในวัยเด็กของเจมส์เด็กน้อยที่กำลังไปเที่ยวให้อาหารเป็ดในสวนสาธารณะกับแม่ แต่ในขณะที่เจมส์กำลังเล่นอยู่กับเป็ด แม่เขาดันขับรถพุ่งตกลงไปในน้ำตายต่อหน้าต่อตาเด็กน้อย แล้วนี่เองก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเจมส์ถึงเป็นเด็กที่ไร้ความรู้สึก เพราะถึงขนาดยืนดูแม่ตัวเองตายต่อหน้าต่อตาเด็กคนนี้ก็ผ่านมาแล้ว กลับมาที่ปัจจุบันณสถานีตำรวจ แทนที่เจมส์จะบอกเรื่องคนที่ฆ่าด็อกเตอร์ จู่ๆเจมส์ดันเปลี่ยนใจเพราะกลัวตัวเองโดนจับ เลยรีบแถพูดถึงเรื่องที่แม่ตายไปเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อน ตำรวจเลยเข้าใจว่าเด็กมันคงมีปัญหา เขาจึงจะส่งเรื่องต่อให้นักสังคมสงเคราะห์เป็นผู้ดูแล แต่พอตำรวจเดินกลับเข้ามาหาเอกสารในห้อง เจมส์มันก็รีบวิ่งหนีออกไปจากโรงพักอย่างเร็ว ฉากต่อมาตัดมาที่บ้านของเจมส์พ่อของเขาจะถูกสอบสวนโดยตำรวจนักสืบ โดยพ่อเขาจะปกป้องเจมส์เต็มที่ ถึงขนาดบอกว่าตาที่บวมช้ำเพราะโดนพวกนักเลงซ้อมมา และจากบทสนทนาของทั้งสามคน นักสืบเลยรู้ว่าเจมส์เป็นแฟนกับอลิซา ตัดกลับมาที่อลิซาขณะนี้เธอจะเป็นประจำเดือน ทำให้ต้องหากางเกงในตัวใหม่ใส่ แต่เธอไม่มีเงินเลยต้องเข้ามาขโมยของในร้านค้า แต่อาริซาก็โดน Security ลากตัวมาขังไว้ในห้อง แต่ยังโชคดีที่ Security ดันติดธุระ เขาต้องออกไปหาเด็กน้อยที่พลัดหลงกับพ่อในร้าน อาริซาเลยฉวยโอกาสรีบหนีออกไปจากที่นี่ทันที แต่พอออกมาเธอก็ดันมาเจอกับเด็กสาวที่หายตัวไป อาริซาถอนหายใจ แล้วพาเด็กน้อยกลับมาส่งให้พ่อ Security พอเห็นว่าอาริซาจริงๆก็เป็นเด็กดี เขาเลยปล่อยเธอออกมาพร้อมกับให้ขนมปังกรอบมาด้วย ตัดมาที่บ้านอาริซานักสืบจะมาหาแม่ของเธอ แต่ไอโทนี่นี่ก็ยังเข้ามาเสือกไม่เลิก นักสืบเลยไล่ให้มันออกไปซะ พวกเธอจะคุยกับแม่ของอาริซาเท่านั้น หลังจากมันออกไปแล้ว นักสืบจะขอรูปถ่ายล่าสุดของอาริซาหน่อย แต่พอมองไปรอบๆมันไม่มีรูปอาริซาเลยสักใบ ตอนนี้นักสืบเริ่มเข้าใจอารมณ์ของอาริซาบ้างแล้วล่ะ ว่าทำไมเธอถึงหนีออกจากบ้าน ส่วนด้านอาริซาเธอจะวิ่งกลับมายังร้านอาหารก่อนหน้าที่แยกทางกับเจมส์แล้วบังเอิญมากที่เจมส์ก็มารออยู่ที่นี่ ทั้งสองคนเลยคุยปรับความเข้าใจ แล้วกุมมือกันและการออกเดินทางด้วยกันอีกครั้ง จากนั้นทั้งคู่จะมาปล้นรถ แน่ล่ะฆ่าคนมาแล้วขโมยรถนี่เรื่องเล็กน้อยมาก โดยจุดหมายต่อไปของทั้งคู่คือการเดินทางไปหาพ่อของอาริซาแต่ในระหว่างเดินทางน้ำมันรถกำลังจะหมด เจมเลยมาจอดแวะเติมน้ำมันในปั๊ม ซึ่งแน่นอนว่าทั้งคู่ไม่มีเงิน คุณป้าเจ้าของร้านเห็นท่าทางที่ไม่ปกติ เพราะเจมไม่ยอมดับเครื่องยนต์ แน่ล่ะใครมันจะไปอยากดับเพราะใช้สายไฟต่อตรง ทว่าเจมไม่มีทางเลือกเขาต้องยอมดับรถ เพราะไอ้ป้าเล่นมาทุบประตูบอกให้ดับเครื่องเดี๋ยวนี้ ซึ่งนั่นก็ทำให้เห็นว่ารถมันไม่มีกุญแจ อีป้าหันไปขมิบปากบอกให้พนักงานในร้านโทรแจ้งตำรวจ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เข้าใจที่เธอพูด พอเติมน้ำมันแล้วเสร็จ อีป้าเลยพาอาริซาเข้าไปจ่ายเงินในร้าน แต่แน่ล่ะอาริซาไม่มีเงินจะจ่าย เธอเลยพุ่งเข้ามาล็อกตัวอาริซาเอาไว้ แล้วบอกให้พนักงานที่ชื่อโฟลโดโทรแจ้งตำรวจซะ ด้านเจมที่เห็นอาริซากำลังแย่ เขาเลยเข้ามาใช้เสื้อของอาริซาคลุมมือเอาไว้ เพื่อแสร้งทำเป็นว่าในนั้นมีปืนอยู่ ส่งผลให้อีป้าเผลอและเปิดช่องว่าง เจมเลยกระโดดเข้าไปอัดใส่มัน แล้วดันอีป้าเข้าไปขังในห้องน้ำ แต่คนที่ล็อกประตูดันเป็นโฟโด เพราะเขาเองก็โคตรเบื่อเจ้านายคนนี้สุดๆ อาริซาเลยบอกว่าถ้านายอยากระบายอะไรก็จัดเลย โฟโดเล่นระเบิดอารมณ์เต็มที่ พังมันซัดทั้งร้าน แต่ดูเหมือนว่าโฟโดจะอยากไปกับทั้งสองคนด้วย แต่อาริซากับเจมก็ต้องทิ้งเขาไว้ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะหาภาระมาเพิ่ม ตัดมาที่พ่อของเจมจะถูกพาตัวมายังห้องสอบสวน เพราะตำรวจพบมีดพกของเจมที่ทิ้งเอาไว้ในสระน้ำ จากการพิสูจน์หลักฐานจึงพบว่ามีดเล่มนี้คือมีดที่ใช้แทงคอของด็อกเตอร์ และมันยังเป็นของที่พ่อเจมซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดอีกด้วย จากนั้นนักสืบจะแวะมาที่บ้านแม่ของด็อกเตอร์ เธอแจ้งว่ามีรายงานของตำรวจบันทึกเอาไว้ว่า เคยมีหญิงสาวสองคนในคลาสเรียนของด็อกเตอร์แจ้งความเอาไว้ ว่าพวกเธอถูกอาจารย์ล่วงละเมิดทางเพศ แต่คุณยายก็โทษว่าเด็กมันติดยา แล้วมาให้ท่าลูกชายฉันเพื่ออยากจะได้เกรดที่สูงขึ้น ลูกของฉันเป็นคนดี แต่ดูเหมือนว่านักสืบจะไม่คิดแบบนั้นจึงได้ซักไซ้หนักขึ้นเรื่อยๆ อีป้าพอเริ่มเสียอาการเลยรีบให้นักสืบออกไปจากบ้าน ไม่นานจากนั้นที่นักสืบกลับมายังโรงพัก แม่ของด็อกเตอร์จะสำนึกในความผิดของลูก แล้วเอากล้องวิดีโอมามอบให้กับนักสืบ เพื่อให้ดูว่าลูกตัวเองเป็นคนวิปริตวิตถารมากแค่ไหน ทันใดนั้นจะมีวิทยุแจ้งเข้ามาอีกว่า พวกตำรวจพบร่องรอยของเด็กๆแล้ว ทั้งคู่เพิ่งไปปล้นปั๊มน้ำมันเมื่อตอนเช้า จากนั้นนักสืบจะเรียกผู้ปกครองทั้งสองบ้านมาดูวีรกรรมลูกตัวเองในปั๊มน้ำมัน พ่อของเจมส์ที่ได้เห็นถึงกับร้องไห้ มันเป็นเพราะผมเอง เจมส์เขาเป็นเด็กที่ต้องเห็นแม่ตัวเองตายต่อหน้า ความผิดผมเองที่เขาต้องมาเป็นแบบนี้ ขณะเดียวกันอาริซาจะตามรอยพ่อมาจนเจอกับแดบบี้ แดบบี้เลยบอกว่าพ่อของเธอย้ายออกไปนานแล้ว ไปอยู่ริมทะเลโน่น แล้วจากนั้นเจมส์จะขับรถต่อมาถึงยังชายทะเล จนในที่สุดอาริซาก็ได้เจอกับพ่อ โดยเขานั้นจะมีชื่อว่าเลสลี่ ชายคนนี้ดู bad boy เอามากๆเลยล่ะ เลสลี่ดีใจมากๆที่ได้เจอลูกสาวอีกครั้ง คุณพ่อที่แสนดีก็เอาเบียร์ให้ลูกกินเป็นของขวัญต้อนรับ พร้อมกับยื่นกัญชามาให้ลูกดูดอย่างชิวๆ แล้วอาริซาก็บอกว่าจะขอไปอยู่ที่นี่สักพัก เลสลี่เองก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็เธอเป็นลูกสาวฉันนี่ เช้าวันต่อมา เลสลี่จะชวนเจมมาเล่นถอดเสื้อปามีดกัน แต่ปรากฏว่าเจมดันปาเก่งกว่าเลสลี่ซะอีก ก็แน่ล่ะเจมฝึกปามาตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีแล้ว พอถึงช่วงสายๆของวัน ปรากฏว่าอาชีพหลักของเลสลี่คือการขายกัญชานั่นเอง เขากับเพื่อนจะขายกัญชาให้วัยรุ่นในท้องถิ่น แล้วสิ่งนี้เองทำให้เจมเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วล่ะ มีทั้งปืนมีทั้งยาไว้ครอบครอง ขณะเดียวกันพวกนักสืบจะตามมาจนเจอเดบบี้ แต่เดบบี้ก็บอกว่าไม่เคยเห็นเด็กพวกนี้มาก่อน นักสืบดูเหมือนจะไม่เชื่อเลยเอานามบัตรไว้ให้ แล้วบอกว่าถ้ามีอะไรก็โทรมา ส่วนสาเหตุที่นักสืบต้องเร่งหาตัวเด็กๆให้เจอ นั่นก็เป็นเพราะว่าอีก สองสาม วันเจมส์จะอายุ สิบแปด ปีแล้วนั่นหมายความว่าเจมส์จะโดนคดีของผู้ใหญ่ ระหว่างทางที่นักสืบขับรถกลับไปยังโรงแรม ทั้งสองคนก็จะเริ่มถกเถียงกัน เพราะคนหนึ่งเชื่อว่าเด็กแค่ป้องกันตัว แต่อีกคนยังไงก็จะจับให้ได้ ถ้าเด็กมีอาวุธก็ต้องฆ่า เพราะเขากำลังจะอายุ สิบแปด ฉากต่อมาตัดมาที่ร้านเหล้า เจมส์เขาโคตรจะไม่มีความสุขเพราะอยากจะไปจากที่นี่ซะเดี๋ยวนี้ แต่อาริซ่านี่สิ เธอดูสนุกแบบโคตรๆเต้นกับพ่ออย่างมีความสุขทันใดนั้นความสนุกสนานทุกอย่างก็ต้องจบ เพราะเดบบี้ดันพาเด็กเข้ามาในร้าน แล้วเรียกเลสลี่ให้ไปคุยด้วย เธอต้องการเงินให้ลูกชายได้เรียนหนังสือ ปรากฏว่าตอนนี้เลสลี่มีครอบครัวใหม่ไปแล้ว และตอนนี้เขาก็ทิ้งลูกทิ้งเมียอีกครั้ง อาริซ่าหันไปถามพ่อนี่คิดจะบอกหนูเมื่อไหร่ เลสลี่ไม่อยากจะตอบคำถาม เขารีบขึ้นรถถอยทับหมาตายแล้วขับหนีไปทันที ในคืนนั้นเอง เดบบี้เลยตัดสินใจส่งข้อความไปบอกนักสืบว่าเลสลี่อยู่ที่ไหน นักสืบเลยรีบขับรถออกไปหาเด็กๆทันที ส่วนด้านเลสลี่ที่กลับมานั่งกินเบียร์ชิวๆต่อที่บ้าน เขาจะได้เห็นข่าวของเจมส์กับอาริซาเป็นที่เรียบร้อย ไม่นานหลังจากนั้นนักสืบคนนี้จะมาถึงยังบ้านของเลสลี่ แต่เขาก็ได้หลับไปแล้ว เธอแอบเปิดประตูเข้าไปดูแต่ก็ไม่เห็นเด็กเลยสักคน ซึ่งอันที่จริงทั้งคู่วันนี้ไปนอนอยู่ริมชายหาดโน่น พอถึงตอนเช้า นักสืบจะไปดักรออยู่ในรถ ตรงนี้ผมขออธิบายก่อนนะครับว่าทำไมนักสืบคนนี้ถึงมาคนเดียว โดยนั่นก็เป็นเพราะว่าเธอไม่ต้องการให้ตำรวจวิสามัญเจมส์แต่เธอแค่ต้องการจับตัวทั้งสองคนกลับไปก็เท่านั้น ขณะเดียวกันอาริซาจะชวนเจมส์ไปจากที่นี่กันเถอะ เอาเรือของพ่อฉันไป แล้วเราไปตั้งหลักกันใหม่ ในโลกที่เราเป็นคนเริ่ม อาริซาเลยพาเจมส์เข้าไปขอกุญแจเรือจากพ่อแต่เลสลี่ก็ไม่ยอม โดยเขาจะบอกว่าข่าวของลูกออกเต็มทีวีไปหมด ไหนบอกพ่อมาซิว่าลูกไปฆ่าใครมากันแน่ แต่ดูเหมือนเลสลี่เองก็กลัวเด็กทั้งสองเพราะพวกเขาเคยฆ่าคนมาก่อนตามที่ข่าวบอกเลสลี่เลยเนียนๆไปชงกาแฟแล้วกดโทรศัพท์โทรหาตำรวจจากนั้นเจมส์จะอาศัยตอนที่เลสลี่มัวคุยกับอลิซาเขาเดินไปหยิบปืนลูกซองแล้วดันไปเจอโทรศัพท์ของเลสลี่ที่กดโทรหาตำรวจเจมส์เลยพูดใส่โทรศัพท์ไปว่าผมขอรับสารภาพทั้งหมดผมเป็นคนฆ่าด็อกเตอร์คนเดียวอลิซาไม่เกี่ยวด้วยทันใดนั้นคุณนักสืบจะเปิดประตูเข้ามาเจมส์เล็งปืนด้วยมือที่สั่นเทาไปที่เธอนักสืบหยิบบัตรของตัวเองโยนให้อลิซาบอกว่าเธอเป็นตำรวจชื่อยูนิสเธอมาที่นี่เพื่อช่วยเด็กทั้งสองคนมอบตัวซะคดีผู้เยาว์มันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นแต่เลสลี่แม่งดันบอกอลิซาว่าอย่าไปเชื่อมันหลอกลูกอลิซาหันไปด่าพ่อบอกให้เงียบพ่อน่ะไม่เคยดูแลหนูเลยตั้งแต่เด็กถ้าพ่อรักหนูจริงพ่อจะแจ้งตำรวจทำไมที่พ่อทำไปเพราะเงินรางวัลใช่ไหมค่าหัวหนูเท่าไหร่ล่ะไหนบอกมาซิตอนนี้หนูงงไปหมดแล้วสรุปแล้วพ่อทำไปเพื่ออะไรถ้าไม่รักแล้วจะส่งการ์ดอวยพรวันเกิดให้หนูทุกปีเพื่อเลสลี่ถึงกับงงการ์ดวันเกิดไหนอลิซาพอได้ยินถึงกับน้ำตาคลอกลายเป็นว่าการ์ดวันเกิดทั้งหมดเหล่านั้นแม่เธอนั่นแหละเป็นคนแกล้งเอามาส่งให้อลิซาพ่อรู้ตัวไหมว่าพ่อน่ะมันโคตรจะสารเลวอลิซาหยิบมีดขึ้นมาแทงเข้าที่ขาของเลสลี่เต็มๆแล้วเธอหันไปถามยูนิตว่าถ้าเรายอมมอบตัวเธอจะได้อยู่กับเจมส์ต่อไปไหมยูนิตบอกว่าคงจะไม่ชายหญิงต้องแยกกันอลิซาเลยไม่เอาด้วยหยิบปืนจากเจมส์ฟาดเข้าหน้ายูนิตจนสลบแล้วรีบวิ่งไปที่เรือแต่วันนี้นั้นทะเลดันลงทั้งสองคนไม่มีทางจะหนีขณะเดียวกันหน่วยรบพิเศษก็บุกเข้าไปในบ้านของเลสลี่แต่พวกเขาก็ไม่เจอเด็กๆตำรวจจึงวิ่งต่อมาที่ชายหาดเจมส์บอกให้อลิซาส่งปืนมาเธอบอกพวกเขาไปนะว่าฉันบังคับให้เธอทำแล้วเธอจะรอดอลิซาไม่เอาด้วยเธอไม่อยากทิ้งเจมส์ขณะเดียวกันเสียงพวกตำรวจก็ดังขึ้นเรื่อยๆเจมส์ดึงปืนมาจากอลิซาฟาดเข้าหน้าเธอแล้วออกวิ่งเขาวิ่งไปให้ไกลที่สุดนักสืบเข้ามาจับตัวอลิซาเอาไว้หน่วยรบพิเศษร้องตะโกนบอกให้เจมส์หยุดเขายิงเตือนไปหนึ่งนัดแต่เจมส์ก็ไม่หยุดอลิซาร้องไห้น้ำตาเต็มใบหน้าอย่างน้อยๆเธอก็อยากจะตายไปพร้อมๆกับเจมส์ตำรวจไม่มีทางเลือกเจมส์มีอาวุธพวกเขาต้องลั่นไกเสียงปืนดังสนั่นแล้วภาพก็ตัดไป แล้วเรื่องราวของ The End of Effing World โลกมันห่วยช่วยไม่ได้ ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ